แต่ว่าผู้สาวกับข้าวหับเลยผู้บ่าวแอดมา
สบายดีพี่น้องบ่สุขุสุคน เปิดภาพมากันในสวนอ้อยเนาะ งามขนาดเลย อ้อยเขาจะปลูกใหม่
ห้อยงัวหรือห้อยควาย
นี่แหละอ้อยเขาจะปลูกปีแรก มันก็สีเขียวสีงาม เนาะ ฝนตกมาใส่ ฝนตกมาใส่มันเลยเขียวขึ้นเลยป่ะนี่ เอาสิไปเบิ่งสวนเฮาเนาะไปเบิ่งสวนยางเฮา หลังจากที่ฝนตก มันสีซื่นบ่มันสีงามกว่าเก่าบ่ หรือมันสิตาย เพราะว่าฝนตกมายังบ่ได้ออกไปเบิ่ง หากสิออกไปบ่นี้เจ้าว่างัวเต็มแล้วบ่จัก ฝนตกแห้งเนาะอยู่บ้านเฮา เฮ็ดให้ต้นไม้ เขียว มีแห้งในจังหน่อย ปีนี้ฝนมาไวเนาะ ปีที่แล้วฝนบ่ตกเลยยางเฮาเลยมันตายหลาย ถ้าฟังเบิ่งปีนี้มันสิตายหลายคือซ้ำ ปีที่แล้วอยู่บ่เนาะ ปีที่แล้วนี่ตายครึ่งหนึ่งเลย ครึ่งต่อครึ่งเลย ยางพันหนึ่งก็สิเหลืออยู่วังหาร้อยตายหาร้อยแบบนี้ หรือว่าหกร้อยแบบนี้ที่ตาย นี่นะอ้อยเขา ที่จริงเขาก็อยากปลูกอยู่ มันหากบ่มีคนปลูกนำ สิให้เขาเฮ็ดกับลูกบ่
ยังไงแพ้มาปลูกนำ
ก็คอยบ่มีไผได้จ้ะ
เพื่อบ่มีไผ บ่มีผู้เชี่ยวชาญนะบ่
บ่มีผู้สื่อสารแล้วก็บ่มีผู้นำ
โยมาเว้าเสียแค่บาทนี่
ว่าไฟไหม้หยัง
หน้าอยู่นี่บ่แม่นผู้นำบ่
นำหนาก็บ่ฮู้ สิหายมื้อใดยังบ่ฮู้ เขียวอะไรนี่นะนี่พี่น้อง
สบายดีพี่น้อง งัวนี่มันก็
คำ
มันบ่จักแนวสิกินน่ะมันแก่
ฮะกินบ่ได้ใช่บ่
มันบ่กิน
เกลีย
มันมาหลอกเขาข้างที่มันมากิน
สิบอกจักแนวกินได้นี่นะกัดบ่ได้นะนี่นี่
เออมันละกินในเดียว
โอ้ย
แสดงว่าพวกนะครับปล่อยแล้วครับบ่
ฝนตกน้ำกับขุ่นเนาะ นี่แหละครัวขามหวยเฮา สิประมาณนี้แหละ อย่างบ่ได้สบายสบายเลยนะ เพราะว่าชิน ขนาดถ้าท้องบางใหญ่หนึ่งฮะยัง ขามได้อันนี้ แต่สาวจินดามันขามมาได้เป็นยาน ความสามารถบ่นั้น นั่งไปอีก มาหอดสวนเลยพี่น้อง ว่าแต่ตกหญ้าก็มันเคี้ยวแล้วนะ จะมันมันไว นายางเฮา ก็น้ำใหม่ที่จะบริอยู่เพื่อน นี่ เจ้าหน่อยก็ออกแล้วนี่เนาะ ในวางนี่นะเถิกลงต่ำมาเลยโอ้ยขินเงาะเลย เอ้า นี่คือ ตะพัง แก่แก่ไปเลยยาง เจ้าว่าจะบอกเขากินตีเนี่ยมันเขียวเลยเห็นบ่หยาในหลงยาง ตาย คันบ่มาเห็ดห้วยนะบ่ได้ดอก บ่เหลือยางในตัวมันต่ำ นี่นะตายนั่นเลยนี่ ตัวที่มันตาย อันนี้ยางขนาดพี่น้องเอ้ยสิประมาณนี้แหละ มันคือเป็นสื่อเนาะมาลอกของมันงอกมันเง่งเนาะ
มันบ่เสมอกัน
ฮะ อะไรก็
มันบ่เสมอ
โคตรบ่เนาะยางนี่เนาะบ่ซื่อ จักเป็นอะไร กินงอน้ำห่วยเด้มันสิเถิกมันสิเอาไปเบิดบานนี่ เฮ็ดให้มันนั่นเหือนต่ำลงเลย ไผพลาดอันนี้นะ ไผย่างวะพี่ อันนี้มันกำลังแตก แตกคักแตกแน่ ว่าตัดทิมน้ำบ่นี่นะ มันแก่แล้วไว้มันแก่แล้วนี่ วางอีแม่มามันยังอ่อน นี่แหละยางค่ะพี่น้องเอ้ย อีกสักประมาณ หกปีพอแหละ อีกหกปีพอแหละที่ได้ขีดเขาคิดว่านะ พอยางเขาก็ได้ปีหนึ่งปีปลาย เนาะกันมันเป็นคือความคิด คันบ่มียังเปลี่ยนแปลง ก็สิได้ขีดน้ำเพิ่น คำมาเปลี่ยนแปลงคือแบบ มันบ่ตายบ่ยังหะนะ นี่อันนี้นะทั้งส่วนตัดตัดถิ่มนี่ สิไปเบิ่งให้หน้าเลยวะ หลังจากที่ฝนตกมามันมันคันนามันขาดอยู่บ่ พอฝนตกแห้งเนาะ ต่ำแห้งอะไรเนี่ยมันแตกอันนี้ มาตกหน้าฝนตัดถิ่มได้นี่นะ นี่ จะไว้ไปช่างเหยาะต่ำๆนี่แหละนี่งัวเทิงเบิดอะไรนี่นะ บ่ได้เหลืออะไรมันเข้ามานี่นะ ย่างหากับสามปีนี้ ยังมาหอดเดือนหาตายละบ่ตายน้ำตายนี่เลย
มันพวกโลกเห็ด
มันเป็นยังไงมันจะตายติดโรคได้นี่นะ มันติดโรค ตัดทิ้งเนี่ยกกอันนี้ตัดทิ้งนะ นี่นะก็ทำไมนี่มันสีนั่นนะให้ขี้ยาว
หอยงัวเห็นเลยเด้อ
หอยงัวเขาสวนอีกเลยพี่น้องเอ้ย ฮู้ เอามามัดขึ้นแม่นี่นะนี่นี่นี่ บ่ได้เห็นเลยนี่เนาะ
แม่มันหักแล้วบ่
ใส่งัวที่ผ่านนั่นนะ มาหอดไหหน้าเลยพี่น้องเอ้ย งัวเขาสวนอีเละเป็ดปาด งัวมันอีเละเป็ดปาดไหม สนั่นหวั่นไหว มันเข้าทางสวนอ้อยพี่ จักมันเข้าทางไหนจริงเขาก็เห็นหัวอยู่ งัวซูซี่ เป็นอะไร อันนี้ฮะ ฝนตกแล้วก็คันบ่ได้สูงนะบัดนี้นะ เนาะ คันน่ะต่ำเลยได้ น้ำยังบ่ได้แห้ง โอ้มันตกแห้งเลย ถ้ามือมันตกก็ออกมาน้ำมันคือสิไหลคักเนาะ นี่ให้นี่ก็ โอ้มันสิเลี้ยงปลาผู้ใดมาให้นี่นะ เป็นน้องเนาะนี่เนาะ อะไร มันเจือดอะไรเตียนน่ะนะ บ่ มันคือเป็นคันนั่นนี่วะ มันสิรอดอยู่บ่ได้ปีนี้
คันบ่มาตรฐาน
ฮะ
คันบ่มาตรฐาน
มันคือไปเบิดแหละบ่ โอ้ย ตายเลย แต่จริงนะคันเขาเห็นมาหอดใจก็ หน้าสี่ให้เอ้ยหนึ่งสองสามสี่ให้พี่น้องเอ้ย <coughs> สิว่านะคือเก่าอะไรปีนี้ ดำบ่ไหวดอก เฮามันคนบ่หลาย อีกอย่างมันก็น่าเบิกใหม่แล้วมันสิ เหนียวมันสิติดมันสิดำเนี่ย ให้มันมีอันต่อเพื่องก่อน เพราะว่าปีนี้เฮาบุกเบิกใหม่เด้ เฮาปรับหน้าใหม่แม่มันบุกเบิกใหม่ปรับใหม่ ให้ได้ค่ะ อันนี้ก็เป็นห้องเลยนี่นะ นี่แหละมันสิไปอีกเลยนี่ โอ้ย บ่เกินสามเถื่ออึ้งปึ้งแล้วแหละนี่นะ นี่ แม่นบ่ ตายเลย หัวมันบ่อยากดีเนี่ยมัน นี่ มันยังสิขึ้นบ่ได้ก็ขึ้นได้เบิดเลย
สิเอาหน่อย
เอาเราไปเอามาหุงพี่น้องเอ้ยเที่ยวมาหุงมาตำ สิได้เมื่อเลยเนาะ
สองโล
ฮะ เอามาอย่างไรแท้นะ
ไปเปิดสองโลดพระยัง เอามาหลักไปกิน
ฝู งัวก็เต็ม สวนเห็นแต่ห้อยมัน บ่อึดแต่บ่อนเขาเอาง่ายๆ เอางัวตำ อืม
บุตรบอลเขา ก็อยากเห็นงัวนะออกมาเจาะผู้มือโลด เห็น บ่ฮู้จะเป็นงัวแกงแหกหรือเป็นงัว มันจะกบ
บอกเจ้าเองให้ข่อยเอาหมกเจ้าไปออกมาได้เฮ้ย เงียบก็เงียบมีแต่ป่ามึงดูพี่น้อง ให้เขาออกมาผู้เดียวว่าซั่น
ทางออกมากะ ถ้าจะไปไหลไปหนาบมันน่ะเมื่อย พอบ่ฮู้ว่ามันสิออกทางใดเด้
โอ้ย ข่อยก็สิเบิ่งที่ซื่อแหล้วข่อยข่อยข่อยเห็นพูดข่อยมาผู้เดียว
แต่ส่วนมันน่ะนะให้มันแล่นไปบาดมันจะไปทางใด
อย่า โอเคเด้อพี่น้องเด้อสิได้เมื่อละบัดนี้ ลา
หรือว่าเอา พวกกองร้อนมาหลัดน้ำบ่เพื่อที่เอางัวจับเอางัวเขา
อืมอันนั้นหลายๆมัน
เอาไปเจาะมัน
โทรออนกองร้อนนั่นต้องมึงแง่ออกมาลัด
โอเคเด้อพี่น้องเด้ออย่าได้จบคลิปไปส่ำนี้เนาะ
เอามาเจาะสวน
ขอบคุณเข้าเบิ่งมาชมเด้อเนาะ สบายดีพี่น้องสบายดี